เสียงนกอีลุ้มทุกคน เสียงนกอีลุ้ม นกเล็ก ถ้านกเล็กบินอย่างเงี้ย แสดงว่ามันมีนกใหญ่อยู่ตรงกลางนะ มันร้องอยู่ตรงกลางเนี่ย น่าจะอยู่ข้างในนี่แหละ เสียงนกอีลุ่มทุกคน ผมว่าน่าจะอยู่โซนตรงกลางนี่แหละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเนาะ เดี๋ยวต้องมาวางกับดักมั่งละ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ มันเพราะว่าโซนเนี้ยมีคนดักน้อยเนาะ นกอีลุ่มเนาะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เสียงใกล้ๆ นะ เสียงอยู่ตรงนี้ทุกคน เสียงมันร้องอยู่ตรงกลางนี้ครับ เมื่อกี้ บริเวณ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นหญ้ามันดิ้นนะ บริเวณนี้นะ เห็นหญ้ามันดิ้นไหม เงียบไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะลองลุยน้ำไปนะ ไปแล้ว นู่น ไปแล้ว นู่น ไปแล้ว นู่น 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 ไปแล้ว นู่น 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 โอ้ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นู่น ไปนู่นละ ไปนู่นละ โอ้โห นู่น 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 โอ้โห เดี๋ยวต้องมานี่อีก ไปนู่น ทุกคนเห็นไหม เห็นปลายนิ้วไหม ปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลย โอ้ย มันอยู่ไม่ไกลเนาะ ก็เป็นนกที่ผมอะไม่เคยสนใจมันเลยเนาะ เมื่อก่อนเนาะ ไม่รู้ด้วยซ้ำเนาะว่ามันมีนกพันธุ์นี้ด้วยเนาะ นกอีลุ่มเนาะ ก็มารู้จักกันตอนที่ผมทำคลิปทำอย่างนี้แหละ ก็มาดูเรื่องนกเรื่องอะไรเนี่ยเนาะ ก็เลยรู้จักว่า เอ๊ะ นกไอเนี้ยมันชื่อนกอีลุ่ม ตอนแรกน้องที่ทำงานเนาะ ยิงมาได้ตัวหนึ่ง เอามาให้ผมดูอะ ผมก็ เอ๊ะ นกไอ้อย่างวะ มีหงอนๆด้วย แปลกๆอะ ไม่เคยเห็นเนาะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า นกอีลุ่มเนี่ย นกอีลุ่มเนี่ย โอ้ ผมก็เลยไปดูรายละเอียดเนาะ โอ้ นกอีลุ่ม เคยได้ยินเสียงมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้สังเกตไง นกอีลุ่มครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ากับดักมา เดี๋ยวจะมาลองดักให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็มีให้เห็นเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะนะ มันบินไกลนกพวกเนี้ยนะ ตัวขนาดเท่าไก่อะ ไก่ครับ ไก่รุ่น อันนี้ก็หอยนี่ หอยอะไรเนี่ย เขาเรียกหอยอะไร หอยโข่งเนาะ หอยโข่ง หอยโข่งก็มีนะทุกคนเนาะ ก็หอยพวกเนี้ย ชาวบ้านเขาก็จะฆ่าเนาะ แต่มันกินข้าวเนาะ กินข้าวชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านก็จะฆ่า เนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ฆ่ามันหรอก ผมจะจับให้ทุกคนได้ดูเนาะ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ บางคนก็เอาไปกินเนาะ เนี่ย ตามท่อนะ ปากท่อนี่มีนะ เยอะแยะเลยเนาะ นี่ จับแป๊บเดียวเนาะได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย มันอยู่ตรงปากท่อท่อน้ำไหลเนี่ย ปล่อยมันไปนะครับผม อุดมสมบูรณ์เนาะ นกอีลุ่ม นกคุ้ม นกไก่นา นกไก่นาก็เหมือนคล้ายๆแบบ นกกระยางแต่มันตัวเล็กเนาะมันชอบอยู่กับแหล่งน้ำขังแบบเนี้ย ช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะเห็นได้เยอะเนาะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะมาเช็คหมาย ดูสัตว์นะครับผมก็ติดตามให้กำลังใจ กด Subscribe ด้วยนะครับผม PTIN Channel เนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ